เลิกแล้วนะ เหนื่อยแล้ว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ สวัสดิ์ชวัฒน์
เมื่อคืนเก่งมาก เย่เย่เย่เพราะใช่ไหมล่ะทุกคนต้องชมเยอะนะ เดี๋ยวจะเหนื่อยก่อน
สมาคมนักเรียนไทยจีน
แล้วก็โอเค โอเค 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 you okay you okay ชาร์จแบตไม่เข้าสักทีเป็นไรเนี่ย
และสมาคมนักเรียนไทยในเขตมหาเกษตรฮ่องกงและมาเก๊า โดยมีสถานเอกอัครราชทูต
You okay? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you so much.
จีน ในด้านต่างๆ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรพระ
โอ้ย เก็บของไม่ได้ แป๊บแป๊บ เอาท่านปิดเดี๋ยว ปิดแล้ว เอา
ส่งในครัว ที่ดิน
หางูจังๆงูไม่จัง มันเป็นลายมันเป็นลาย หางูมันยังอยู่ดี
จำนวน 28 แห่งใน
โอ้ย เหนื่อยแล้วเลิกเล่น หิวข้าวแล้ว กินข้าวน่าเหนื่อยว่ะเราวันนี้
ได้เสริมเรื่อง การเรียนรู้และมีประสบการณ์
ก็ เมื่อคืน อะไรใส่หมีร้อนไหมไม่ร้อนครับ แต่มันเดินยาก มันดูเดินยากมันดูเดินมีอะไรมันดูแบบ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภณธรรมวดี
ต้องบ่นโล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 โอ้ยพี่มิ้นสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฮัลโหล หนีไปหนีไป ตอนซ้อมเดินจะตกหน้าตกหลังตกหน้าตกหลังอยู่เรื่อยๆ
พลตำรวจตรีเขจร ชัยเจริญ
เฮ้ยมาแล้ว กินไอแห่งความเจริญ
พลตำรวจตรีเขจร ชัยเจริญ
I patch อยากดูไพลอต ไม่น่าเลย แต่น่าจะไม่ขึ้นแบบ เขาเรียกว่าไปขึ้นโชว์อยู่ต่างประเทศด้วยไพลอตเราอะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ FC หน้าใหม่ ฮัลโหล ใครเนี่ย
อยู่ใน
โอ้ hello my friend G Day Interfan you hello Interfan ที่เจอกัน Welcome to เชียงใหม่ Yes I understand you ฉันจำคุณได้ Yes hello my friend อุ้ย เขารูปเราตั้งหน้าจอด้วยเห็นไหม
กระหม่อมหลวง
โอ้หวยออก Hello Interfan หวยออกยังหวยออกยัง โอ้ remember oh sorry I remember you I remember you
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภณ
โอ้ใจเข้าใจค่ะ
To be number one
Yes I remember you Wow พี่คำ Thank you so much gift voucher
ธรรมศาสตร์จุฬา
พี่ปังปอน Hello Hello my brother ปังปอน My name is อัครวุฒิมังคลสุด Hello Happy Valentine Day Yes, I miss you, my brother. Hello, my boy. Yeah, hello. Hey, you play game with me? You play game with me? งั้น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 ค่าโก้ไปรถ <laughs> You car go with me. Oh, you play game ค่ะ with me. I want you ไม่ไหวแล้ว I with อะไร Oh, thank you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  so much, my brother. You remember October. <laughs> I miss you, my brother. Okay. Okay, thank you so much. You, my brother Pang Pon, you looks like with me. West, West. Oh, thank you, thank you. Hello, I love you. I love you too. Yeah. Good job, job อะไรเนี่ย job job เบิ่งที่ job นะ Good job. Good job เหรอ Good job. Yeah, good job, good job, good job. เจอกันใหม่คราวหน้า ร้องเพลงและเต้นกัน โอเค Inter fan, welcome to Thailand. Nice to meet you. กูชอบเก่งมาก Happy Valentine Day. กีตาร์เลย กีตาร์เพิ่งได้พักมาภาษาอีกแล้ว เหนื่อยแล้วว่ะพูดไปก่อนเห็นไหมเขายังบอกเลย พูดไปก่อนให้พูดไปก่อนให้มันเป็นปัญหาของคนฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่แดงเยอรมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ภาษาอังกฤษยังไม่รอดภาษาเยอรมันหรือเปล่าเนี่ย This means okay.
Yes. Oh, morning. No. Oh, no. Hello, teacher. Teacher, teacher ต้น Hello. Good, no, good morning. Good afternoon. <laughs> You good afternoon? No, morning. How old are you? <laughs> How you old are you? <laughs> Yeah, you go. Today วันนี้ไหม Today go ท้องเหรอ How are you? How are you? Yes. You so cute. You so cute.